ดูเร็วมามา
มามา มา ออกมา จะได้ไหมครับจะได้หรอเออนี่ผมปลัดเพอนะ อ่า มีหมายมีหมายสารเนาะ ผมอยู่ดีเนาะ อยู่กี่คนมาดิคนเดียวครับ
เจ้าของรถเครื่องครับ เจ้าของมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านคันหนึ่งอะ
ถุงมือถุงมือถุงมือ
หน้ารถอยู่ไหม
นี่ครับครับครับ
ยาโจกะ ยาโจกส้มไหม
ไม่ได้ครับ
ของมีไหน ของมีไหน
เดี๋ยว
นี้คืออะไร
ยาบ้า
ยาบ้ากี่เม็ด หนึ่งถุง เอ๊ะถุงอย่างว่ามีน้อยเดียวดิ เอาไปปืนกัน น้อยเดียวมีกี่เม็ดนี่ เอ๊ะ
นะฮะนะฮะ
สีชมพู
เอ๊ะ
สีชมพูข้างในเห็นครับ
หมดละ
แอปเปิลนี่
หมดแล้วนี่
นี่มก็ตอนไหน
ไม่ได้บอกฮะ
มันมีสีชมพูอ่ะ
มีแฮมมีแฮม
มีเหรอ
มีมีอู้ดีๆก็เปิดมา
เราดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูครับ อ๋อนี่ จิบเก้าอยู่ อ่าต่อไหน อ่าห้า มีเอาไปก่อน
นี่เราเปลือยอย่างไรนี่
เป็นเม็ดเขียวครับ
ไม่เขียวไม่ยาวมาหมด เนาะ ชีวิตมัดปูเนาะ เนาะ
มันกินน้อยแล้วเนี่ยเหรอ
ก็มันมึนแล้วครับ
ครับมันมดครับ
มันกินน้อยแล้วเนี่ย
กระดาษสาเนี่ย
มันจะเข้ามาอีก
มันจะเข้ามากี่โมงกี่โมงสายสายมันเนาะ มันมากี่โมงมันมากี่โมงอ่ามันจะมากี่โมง ปกติสายสายมันมาเหมือนกันครับ ไอ้รถน้ำเงินนี่เราคนไหน
อ่าลูกเซฟครับ
ปืนตัวนี้ก่อน
เพราะวันนี้คนทั้งบ้าน
เกมแล้ว
โอเคเนาะเกมแล้วเนาะ
เออออกมาเลย
ป่าสีน้ำเงินอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่
กับสีชมพู
เอาปืนเตียงเนี่ย
เดี๋ยวมีมีแฮมอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยว
ของพวกนี้
ตกหลุมนี่อัน
ขนแล้วออกกองข้างนอกให้มันเหลือห้องเปล่าๆเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
ขนออกอันไหนขนเสร็จขนออก มันจะได้เหลือห้องเปล่าไม่งั้น
แล้วแต่ครับแต่ปกติก็ห้าสิบ
สี่เมตรร้อย สี่เมตรร้อยได้เหรอ
ต้นโบแดงปืนได้ป่ะรถกันไหนนี่ ก็นั่นเองมันมีปืนอยู่ข้างนะ อันนี้ปืนออกอ่ะ